จงเอากันจริงๆแล้วเราไม่มีแม้บางว่าเขา มา ถึงแห่งเจ้าโต ใจอยู่อย่างไร มันลำบากเพราะมีภรรยาเวลาอายังกับมอง ส่วนวันละวัน กอดคนข้างนอนเหงา ใจ ได้สาวรอเจอชาอานั้นก็รอ งมหารา หารังใจก็วางเป้าบ่มีเขายาวเจ้าเราลงยืนคง คิดว่าบอกจะขอเอียงเอียงตูเสียงประตูเคยดังก็บอก ไม่นาน
พี่น้องเอ๋ยเวลานี้ สุลมณีเจ้าองค์ราชาสิตาสั่งสาแหลพวกอมาตย์ใหญ่หน่อยมาทุนเจ้าบาทพระองค์
ขอถวายซุปหน่อไม้พระเจ้าค่ะ
อยากกินเยอะเวอร์ ละแฟนจ้าแฟน เสียงดีใจมากล้นเป็นล้นอ่างในสนาม สาวงามงามโอ้ย
โอ้ย
มานั่งอย่างนี้ดีว่าสันทอง
จะเป็นหมู่จากที่ต่ำที่สูงนี่ก็ได้
สาวงามงามสวยสวยอยู่สุดทางก็เชียร์อาย และแฟนทั้งหลายก็มาห่มหลายทางเอ๋ยมาถามข่าวหอบของฝากมามากล้นเอามาตอน แน่นสุอันใส่เล่นพันแน่ โอ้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  โอ้ยละนะ จุลมณีคือน้ำขามีมเหสีอัคคีเป็นเมียอายอยู่น้ำกันสืบสานหลายปีใดบอกผ่านมาพี่น้องเอ้ย
อาคีน้องเป็นเมียแพงของพี่จุฬามณีไอฮอนในใจเจ้าเรื่องใดเนาะพี่คะเสด็จพี่
คือว่าเป็นสีดอก
จังใดพี่คะ
ตอนที่พี่ไปประพาสบ้านนั้น พี่ว่าจะเอาของฝากของตอนมาฝากซะเด้
เอาอีหยังพี่คะเสด็จพี่
ตอนแรกพี่ไปพอกวางทองตัวหนึ่งตัวงามงามน้องลา แต่ว่าเอ๊ะว่าสิจับกวางทองตัวนั้นมาไล่จังไหนก็ไล่บ่ทัน
เฮ็ดจังใดมานี่
ผิดพุ่นนะกวางตัวนั้นหนีเข้าไปในป่าใหญ่ไปพุ่นนะอยู่ในเมืองล่างพุ่นนะ
ไปอยู่ในเมืองลาง
พี่ตามไปเอ๊ะเอียงหูฟังกวางตัวนั้นให้ไปใส่ก็เลยเหลือบตาไปเห็นกองแล้วบอกไง
แสดงว่าต้องไปที่อยู่ในกล่อง
พี่ก็คิดว่ากวางตัวนั้นอยู่ในกวางกวางตัวนั้นอยู่ในกล่องในนอน
แต่ยังทั้งกวางทั้งกวาง
พี่ก็เลยพากวางออกกองออกมา
จ้า ไปจังไหนพี่คะเสด็จพี่
มันบ่เป็นกวางทองที่ละ
อีหยังอ่ะ
มันเป็นของสวยๆงามๆก็เลยเอามาฝากพ่อตอนสดอก
เฮ้ย อามาต ต้องเป็นแก้วแหวนเงินทองแท้แน่นอนเสด็จพี่
โอ้ ย ยังไง ทรงพระราชมัยปากนะเพคะ
ไม่หยัง
สิมาเอิญมากันเก่งใจชุดใช่ของฉันแน่
โอ้เปลี่ยนไม่ก็ได้อีอามาต
เฮสีไหมคะ
มันยังไม่ต้อง
แม่น้องสงสัยว่า เหนือหัวไปประพาสปลาหลายหมื่นนี่สีน้ำของพิเศษมาหามาฝากเฮสีไหมคะอาจจะเป็นผลไม้พิเศษก็ได้ไหมคะเฮสี
ผลไม้พิเศษมันเป็นยังไงเหรอแม่น้อง
แม่ละไหมคะ
อุ้ยฉันบอกเรื่องผลไม้พิเศษนะมั่งฉันรู้จักดีเลยนะคะ
โอ้ถนัดบอกถนัดบอก
แม่นะไหมคะพระมเหสี
มันเป็นจังไหนล่ะขนมฝ่าย
คันว่าเรื่องของวิเศษน่ะ มึงหัวกันอย่างอีบักอามาเวอร์
โออ่อนซ่อน
น้องผิวขี่โพงรู้จักเกียร์เลยนะมึงรู้จักบอกเขาว่าเกียร์
เกียร์
เฮ้ย ที่เมคอัพหลอกลวง พระมเหสีเพคะ
เป็นหยัง
พืชที่มาเนี่ยนะเพคะมันเป็นอย่างนี้เพคะมันน่าจะขึ้นมาจากพื้นอย่างนี้เพคะ
ขึ้นมาจากพื้น
เป็นต้นตันๆแข็งๆเพคะ
ตันตันแข็งแข็ง
แม่เพคะแล้วหัวของมันนี่จะเป็นลักษณะโปโปเพคะ
หัวโปโป
แม่เพคะหัวโปโป
มันเป็นจังไหนมาดิ
หัวเวลามันใหญ่เต็มที่นะเพคะ
เต็มที่
มันจะมีน้ำพุ่งขึ้นมาจากใบแบบปุ๊บอย่างนี้เลยนะเพคะ
โอ้โอ้โอ้
แบบเป็นตะย่าน
โอ้โอ้
โอ้พะแลนไปซื้ออันถ้าไข่มุก
ระวังได้เด้อพี่น้องเด้อ
ข้าเจ้าสะอ่อนข้าเจ้าสะอ่อนที่สวยๆงามๆ
มันหัวโปบอกพี่
เพื่อตื่นแดด
เฮ้ย เอาฮาเลยเนาะ ขันว่าสะอ่อน
เฮ้ยหมอรับอยู่พี่จะไปเบิ้งตีกันนะ
ไปวางจันไป
ว่าจะมาเบิ้งคนตีกันมาแล้วมายังไงเถอะบัดเนี่ย พี่หมอรับอยู่พี่มาขากันตายแล้วซุ่มปอดกัน หมอรับอย่างแพ้ก็ซุ่มตีกันเด้อ ขอถวายบังคมเจ้ากับพระมหีเสีย
เฮ้สี มึงว่าผิดตลอดเลยเด้อแต่ละเมืองกูสิปรับมึงบัดนี้ล่ะเด้อ
เสด็จเม็ด
นั่นเสด็จแม่ทีเสด็จแม่
เดี๋ยวหม่อมฉันจะนำสิ่งสวยๆงามๆที่เรียกว่าประทุมมาไม่เสด็จเม็ดหนึ่งรอทอดพระเนตรพระยาค่ะ
เสด็จแม่ทอดพระเนตร ไปเอามา
เอ
จากปทุมมามาแต่สายดอกบ่เคยได้ยินจัก
ต้นสวรรค์
ลา บ่สมสันป คนคอยก็ตามสา ต้อย เด้อสิขอเป็นแค่กลาง ของพ่ออายอายไว้ และคนที่ฮักกันบ่ ได้ เขามีไหม มันเจ็บหลาย เหมือนดังตายแล้วทั้งเป็น ผู้บ่าวฉันสร้างทำได้ กอดผู้ใด บนเทียงน้อย ขอเสียงคนมักม่วนดังๆเลยจ้า
สมบาทพระมเหสีประทุมมา คืนนี้มอบหมายหน้าที่กับออมแอมเพชรบ้านแพง เราด้วยสมัครงานให้เขา
เมื่อ เป็นแฟนเราตอนเอาอยู่เทียงนาน้อยอ่อนอ่อนสักคอยเจ็บใจบ้างเลยมันเจ็บมันตัวเบอร์แสนเห็นเขากับแฟนของเราเยอะเลยอยู่ที่กันอยู่เทียงนาไม่ไอ้ต้องกาฟ้าดินมากเลยเขาทำกันอย่างเลยเขาทำกันอย่างเลยน้อยใจจังเลยเจ็บกลางเพียง ที่ได้เพียงแต่เขาเขาต้องให้นานบินมาเพียงนั้นเราน้อยให้มนบินมาให้คนหน้าอยากมีแหงแหนต้นใจอยากไปลงไปต้องไปคนหลงแฟนแฟนของน้องเขามีหักไหมหักกันไปอยู่เพียงน้องอยู่เสียให้น้องผู้ชายเจ็บราชาเย็นเสียให้น้องรัก ก็ไม่มองเห็นเกิดเป็นรักน้องเองก็ไม่เคยมาหอมเพียงหน้าน้อยทำไปเจ็บจนรอยอม หอมเขาเพียงน้อยเพียงน้อยเจ็บเพียงน้อยไอ้น้อยเพียงน้อยให้มานอนกลับสะดุดคำเมื่อที่จูที่เขา เป็นเรา ดังแม่ กัน ใจ ที่รักของคนแต่ตอนพกเราสั่งนอน ต้องรำรำกันเป็นยังคอย ไอ้บ่มีต้นตอยต้นคอยสิดินไม่บ่มีไปไม่บ่ตอนขอน้องหนุ่มสอนขอน้องน้อยเสียงเบาหลายเดือนสัญญาลงกูจ้างน้องพี่บ่มองเห็นสักก็ทำฉันมันไปเป็นมองเพียงตะแคงดึงทั้งไฟ ดังตื่นซ้อมเขาไกลแค่ดังตื่นซ้อมเขาไกลแค่เจ็บบ่ ก็ละเจ็บก็ละเจ็บหายเจ็บหายน้องเจ็บหาย
ฝากช่วงสปอร์ตสองนางเอกสาว เอมี่เพชรบ้านแพง